พืชต้องอาศัยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สมดุล เป็นปัจจัยหลักในการเจริญเติบโต ซึ่งประกอบไปด้วย แสงสว่าง เป็นแหล่งพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช อากาศ ออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิมีผลต่อกระบวนการทางชีวเคมีภายในเซลล์ ความชื้นมีความจำเป็นในการเจริญเติบโต ธาตุอาหาร พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโต แต่ในปัจจุบันสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงจนเกิดความไม่สมดุล อันมีสาเหตุมาจากสภาวะทางธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ ซึ่งทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินที่เคยเต็มไปด้วยแร่ธาตุ ธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืชเริ่มลดน้อยลง จนขาดความสมบูรณ์ เกษตรกรจึงหันมาใช้ปุ๋ยและสารเคมีเพิ่มธาตุอาหารให้ดิน เพื่อพืชจะได้นำธาตุอาหารเหล่านั้นไปใช้ แต่ก็ไม่สามารถรักษาความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชไว้ได้ อันมีสาเหตุมาจากการใช้ปุ๋ยเคมีสะสมอย่างต่อเนื่อง ทำให้โครงสร้างของดินมีการเปลี่ยนแปลงไป จนดินมีสภาพเป็นกรดและแข็งแห้ง จุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ความสามารถในการหาอาหารของพืชก็ลดลง ทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ ส่งผลให้พืชต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยการทิ้งผล ทิ้งใบ ลดการคายน้ำ แต่ก็ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ กระทั่งล้มตายลงในที่สุด ในขณะเดียวกัน ปุ๋ยเคมียังทิ้งสารเคมีตกค้างสะสมอยู่ในดิน และก่อให้เกิดโรคกับพืชและอันตรายต่อเกษตรกร ธาตุอาหารที่สำคัญที่พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโต โดยแบ่งเป็นธาตุอาหารที่ได้มาจากน้ำและอากาศ ประกอบด้วย คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อพืช 94-99% ของต้นพืช และธาตุอาหารที่ได้มาจากดินมีกลุ่มของธาตุหลักที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม กลุ่มธาตุอาหารรอง ที่มีแคลเซียม แมกนีเซียม และซัลเฟอร์ และสุดท้ายเป็นกลุ่มของจุลธาตุประกอบด้วยธาตุแมงกานีส เหล็ก โบรอน สังกะสี ทองแดง โมลิบดีนัม คลอรีน และนิกเกิล ซึ่งธาตุทั้งหมดที่กล่าวมาจำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตของพืช แต่เมื่อพิจารณาถึงรูปแบบของธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ จะพบว่ามีจำนวนกลุ่มธาตุอาหารหลัก 3 ธาตุ 96% ได้แก่ ไฮโดรเจน 6% คาร์บอน 45% ออกซิเจน 45% กลุ่มธาตุอาหารรอง 3 ธาตุ 3% ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม กลุ่มธาตุอาหารเสริม 10 ชนิด 3% จะเห็นได้ว่าคาร์บอนเป็นองค์ประกอบสำคัญของพืช คาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศถูกพืชนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบในพืช โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มีอยู่ในพืชสูงเกือบ 50% Smatrix นวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับพืช มีคาร์บอนสูง เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการเจริญเติบโตของพืช และการให้ผลผลิตของพืช สกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ Smatrix ทางเลือกใหม่ของเกษตรกร คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตรหนึ่ง นวัตกรรมอาหารเสริมของพืช ด้วยนวัตกรรมสารอินทรีย์ อนุภาค Organic Carbon Compound ขนาดเล็กระดับโมเลกุล ซึมผ่านเข้าสู่เนื้อเยื่อของพืชทางใบ พืชสามารถนำสารอาหารไปใช้ได้ทันที ช่วยลัดวงจรการทำงานของพืช ทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ ช่วยทำให้การเจริญเติบโตของพืช เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง และสมดุล เสริมการเจริญเติบโตทางราก ลำต้น ใบ และผล ให้ตั้งตัวและแตกกอได้เร็วขึ้น ช่วยเสริมสร้างกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ในพืช ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชหลัก ฟื้นฟูโครงสร้างของดินที่เสียหายจากปุ๋ยเคมีให้กลับมาร่วนซุย และสามารถอุ้มน้ำได้ดี และทำให้พืชทนต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้น ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างของน้ำและแรงตึงผิวของน้ำ กระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์ ท่อนพันธุ์ ทำให้ต้นกล้าสมบูรณ์ ระบบรากพืชแข็งแรง คุณสมบัติเด่นของ Smatrix สูตร 2 นวัตกรรมสารอินทรีย์สำหรับพืช สารอินทรีย์เข้มข้น Concentrate Organic Carbon Compound Matrix อนุภาคโมเลกุลขนาดเล็ก ซึมผ่านเข้าสู่ลำต้นได้โดยตรง พร้อมธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีได้ 100% Smatrix ใช้ฉีดพ่นเข้าสู่เซลล์พืชได้อย่างรวดเร็ว ซึมผ่านลำต้นของพืชได้ ไม่ต้องอาศัยเพียงทางรากและทางใบเท่านั้น Smatrix ให้พลังงานสู่พืช เพื่อการขยายการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะสามารถให้พลังงานโดยตรงต่อเซลล์พืชนำไปใช้ได้ในทันที Smatrix เป็นสารตั้งต้นของพืช ในการสร้างเนื้อเยื่อ ผลผลิตของพืช ทำให้พืชมีผลดกขึ้น เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น Smatrix ใช้ได้กับพืชทุกชนิดทุกระยะการเจริญเติบโต Smatrix สามารถใช้ร่วมกับสารเคมีทางการเกษตรได้ทุกชนิด สำหรับการขนย้าย Smatrix ถูกออกแบบมาเพื่อให้สะดวกต่อการขนย้าย และสบายต่อการหยิบจับ Smatrix กับวิธีการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยปริมาณเพียงแค่ 15 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร สำหรับพืชทุกชนิด ใช้ทุก 7 วัน พืชก็จะเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัด สำหรับพืชผักใช้ทุก 10 วัน สำหรับพืชไร่ใช้ทุก 15 วัน สำหรับไม้ผลใช้ทุก 30 วัน Smatrix นวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับพืช สกัดจากธรรมชาติ 100% นอกจากพืชจะได้ประโยชน์โดยตรงแล้ว เมื่อดินได้รับการบำบัดให้มีสภาพความสมบูรณ์มากขึ้นพร้อมไปด้วย พืชที่ปลูกไม่ว่าจะเป็นชนิดใด ก็จะสามารถให้ผลผลิตที่ดี และมีความปลอดภัยทั้งต่อตัวผู้บริโภคและเกษตรกรเอง นี่จึงเป็นความยั่งยืนที่แท้จริง เอสเนเจอร์เล็งเห็นความสำคัญนี้จึงได้ผลิต Smatrix ขึ้น เพื่อให้มาช่วยบรรเทาปัญหาของเกษตรกรที่ไม่ต้องทนต่อสารเคมีอันตรายต่างๆอีกต่อไป เมื่อเกษตรกรใช้ Smatrix ดินก็จะค่อยๆกลับมาอุดมสมบูรณ์ ทำให้ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆลง ผลผลิตที่ได้ก็มีปริมาณที่มากขึ้นทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น เอสเนเจอร์มุ่งหวังที่จะให้รอยยิ้มและความสุขของพี่น้องเกษตรกร กลับคืนมาอีกครั้ง และหวังจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรที่ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต